หนูโชคดีที่หนูได้โอกาสจากจาก จี ดี เอช ตอนนั้นที่หนูได้เล่นเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอน ก็เลยเหมือนได้แจ้งเกิดในแบบว่าซีรีส์วัยรุ่น
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บหนูก็ได้งานจากพี่บอย ใช่ ก็ได้เล่นเรื่องเอ่อฝันเฟื่อง
อืมเล่นกับ
อืม
อืม
พี่ตั้ม
ฝันเฟื่องกับพี่ตั้มแล้วก็ โอเค
ฝันเฟื่องนี่จะเป็นช่วงเป๋ของสมายฝันเฟื่องนี่ถ้าเคยคือย้อนกลับไปดูจะแทบไม่เชื่อเลยว่านั่นตั้มกับสมายหรือเปล่า
<laughs> มัน
ไม่ใช่แค่น้องเป๋
มัน
ฮะกูก็เป๋อะ
มึงก็เป๋
พี่ก็เป๋
เอ้ยของกูอ่ะของกูอย่าเรียกว่าเป๋
ของมึงคือ
ของกูว่าเรียกว่าค่อยๆพัฒนา
<laughs>
สมายเนี่ยมันมีจุดแบบใสของมันมาแล้วใช่ป่ะแล้วมันก็มาเปล่งตอนนั้น
เออ
แล้วมันค่อยกลับมาเป็นแบบนี้แต่ของกูอ่ะมันโคลนตมมาอยู่แล้ว <laughs> มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งอันนี้ขอเล่าน้องอาจจะไม่กล้าเล่าแต่นี้คิดว่าเล่าได้
อืม
ตอน <laughs> ตอนไหนนะพี่มันมีเหตุ
เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน